สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านนายหัวนะครับ ผมมากันแล้วนะครับ คันนี้นะครับ เป็น d-max นะครับ isuzu d-max 3.0 ตัวท็อปนะครับ Z-Prestige นะ ฮะ4ประตูนะครับ ปี 2016 นะครับ hilander นะครับ เครื่อง 3,000 ครับพี่ว่าไงครับผมนะฮะสวยมากนะครับวันนี้นะครับ สีดำอย่างนี้เลยนะฮะดำสนิทนะครับผมนะฮะ ล้อยางนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันก่อนนะครับ ก็ คันนี้เป็นปี 16 นะครับโฉมนี้เลยนะฮะได้ตัวท็อปด้วยนะครับ เสาอากาศนะครับ มีคลิปฉลามนะครับ นี่ข้างหลังนะครับ Z Prestige นะครับทะเบียนสวยด้วยนะครับ 4529 นะครับ มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับคันนี้เบาะหนัง นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีกันสาดมาให้ด้วย นะฮะ ผมให้ดูรอบคันก่อนนะครับ สมบูรณ์มากนะครับสีดำนะครับของ isuzu นะจะเป็นสีดำเหมือนกับเป็นสีดำคริสตัลนะครับ มันจะดำสนิทนะครับดำลึกนะฮะไม่เหมือนสีดำของโตต้านะโตต้าจะมีดำออกบลอนๆหน่อยนะครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับคันนี้ โคมไฟนะครับเป็นโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ แล้วก็ไฟสูงนะเป็นไฟหลอดนะครับผมเป็นไฟตาเพชรนะมี daytime running light มาให้นะครับ ไฟสปอตไลท์มาให้นะฮะแล้วก็กระจังหน้านะครับเป็นโฉมของปี 16 นะครับ ประมาณนี้นะ ฮะโลโก้ isuzu นะครับ พร้อมโครเมียมเลยฮะสวยๆนะฮะล้อนะครับ เป็นมิชลินนะครับ ยางเพมซี่นะครับผม SUV นะฮะสวยๆกันเลยนะครับ265 60 18 นะครับ ขอบ 18 นิ้วนะฮะเดิมๆจากโรงงานนะ ฮะ ประมาณนี้นะครับ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้นะครับ แล้วก็ระบบต่างๆนะครับ มีมาให้นะครับ กันขโมยนะครับเป็นของ isuzu นะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ครับมาต่อกันที่ภายในนะครับคันนี้นะครับได้เป็นสีดำนะภายในเบาะหนังสีดำนะครับ ปรับเลื่อนเบาะไฟฟ้านะครับ เฉพาะ ฝั่งคนขับนะครับผมนะฮะได้เกียร์ธรรมดามานะครับ ภายในก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะคอนโซลสีดำนะครับผมนะมีจอมาให้ด้วยนะครับจากโรงงานนะมีกล้องถอยมาให้นะครับ แล้วก็แอร์เป็น ดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผม 90,000 กว่าโล นะฮะ สวยๆนะฮะคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผม เปิดเครื่องให้ดูนะครับผมนะเอามาดูรอบๆก่อนนะ ปรับขึ้นลงไฟฟ้านะครับ กระจกนะฮะ เซ็นทรัลล็อกนะครับ แล้วก็ล็อกกระจก นะครับ อย่างอื่นก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ ดู ประตูฝั่งขวานะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับมาดูเลเบลนะครับ ของ isuzu นะครับผม นี่ครับ เลเบลเติมลมยางนะ ชัดไหมชัดไหมมาครับ นี่นะฮะแล้วก็น็อตล้อไม่ใช่น็อตล้อขออภัยครับ น็อตประตูนะครับน็อตยึดประตูนะ ฮะ นี่เลยนะฮะ มีเบ้ารองมือจับมาให้นะครับ นะฮะ นี่ด้านหลังนะครับ แผงประตูนะครับ แล้วก็ส่วนของประตูนะครับ ประมาณนี้นะภายในค่อนข้างสวยนะครับไม่ได้ช้ำนะฮะ ไม่ช้ำเลยครับผมดูหลังคานะหลังคานะครับ เป็นกำมะหยี่นะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยมีรอยเจิมอยู่นิดนึงนะครับไม่ทราบว่าจากหลวงพ่อท่านใดนะครับแต่ดีแน่นอนนะครับผม นะฮะแต่ก็ทำความสะอาดให้แล้วนะครับ รอยเจิมแป้งนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นเจิมหมึกเนี่ยยากซะหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นที่วางแก้วนะครับ นะครับ แล้วก็พยางนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับ เบาะ ในส่วนของด้านหลังนะเป็นถุงใส่ถุงจิงโจ้นะครับถุงจิงโจ้นะครับเปิดให้ดูซะหน่อย ในส่วนของเบาะนะครับด้านหลัง แล้วก็ นี่ครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับแม่แรงแล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับบล็อกกันล้อแล้วก็ ตัวขันของแม่แรงนะครับมาให้ประมาณนี้ นะครับ ฟิล์มติดมาให้แล้วนะครับคาดว่าประมาณสัก60นะ60นะครับรอบคันนะฮะ ในส่วนของตัวถังด้านหลังนะครับท้ายกระบะนะครับ คันนี้เป็น แม็กไลเนอร์นะครับ นะฮะตัวรองกระบะด้านหลังนะฮะ อยู่ในสภาพที่ผมว่าเกิน 90 นะครับไม่ค่อยได้ใช้งานด้วยซ้ำนะครับไม่ได้ พวกบรรทุกของที่แบบต้องทำให้ตัว liner เสื่อมเนาะนะครับแล้วก็ตัวนี้มีกล้องถอยให้นะครับ มีกล้องถอยให้นะฮะ ด้านหลังนะครับ Z Prestige นะฮะ ตัวท็อปเลยนะครับ DDI นะมาดูฝั่งนี้ นะฮะด้านในนะฮะ ก็จะทรงประมาณนี้เลยนะครับ สวยงามเรียบร้อยนะครับ ดูประตูนะฮะ มาฝั่งนี้ครับด้านหน้า ปึ๊บ นะฮะ ก็จะมีที่ วางแก้วมาให้นะครับ ผมว่าใส่แก้วน่าจะประมาณ 18 ออนได้นะครับ 18 ออน 22 ออนนะครับ แต่ยังไม่ถึง 32 ที่เป็นแก้วเยตินะครับ ประมาณนี้ คันนี้ได้ตรวจรถ ตรวจโครงสร้างรถแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะ นะครับ ปึ๊บ ข้างในมี power outlet ให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นตัวช่องเสียบ USB นะฮะแล้วก็ระบบแอร์ นะครับ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องแล้วก็ดูหน้าปัดกันครับผม มาครับ อย่างที่บอกนะครับคันนี้จะเป็นกุญแจ keyless นะฮะเป็นปุ่ม push start นะครับ อยู่ด้านล่างเลย นะครับเนี่ยเห็นไหมนี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะกดปุ่ม push start นะครับปุ๊บ โอเคนะฮะอันนี้ต้องเหยียบ นี่เลยนะครับ ขออภัยนะครับต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับผม เลขไมล์ที่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ 91,000 กว่ากิโลนะครับ นะฮะ ก็รอบเครื่องเดินนิ่งครับไม่มีกระชาก นะฮะอันนี้รู้สึกมีข้างล่างมีซีดีมาให้ด้วยนะครับผม นะแล้วก็หน้าจอ home นะฮะ media การตั้งค่าการเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ นะแล้วก็กล้องถอยนะฮะเดี๋ยวผม ลงกล้องถอยให้ปุ๊บ นี่นะฮะมีกล้องถอยมีแนววัดระยะนะครับ นะฮะมาให้ด้วยนะฮะตัวนี้ นะครับช่องใส่ของ นะครับด้านหน้า นะครับกดปุ่มโฮมกลับไป ปุ๊บ ประมาณนี้นะครับ เกียร์ตัวนี้ยังเป็น 5 เกียร์อยู่นะครับ ยังไม่ใช่ 6 เกียร์นะ เกียร์ถอยดันเข้าหาตัวแล้วก็ดึงกลับ นะครับ ในส่วนของเพดานนะฮะด้านหน้านะครับ ก็จะมีไฟมาให้แล้วก็ ตัวที่เก็บแว่นนะครับ ที่เก็บแว่น นะฮะ มันบังแดดนะครับ ในส่วนฝั่งซ้ายนะ แต่ไม่มีไฟมาให้นะครับ มีกระจกมาให้อย่างเดียว แล้วก็ฝั่งขวาตัวนี้ กระจกยังไม่ออกพลาสติกนะครับ ยังไม่ออกเลยนะครับ นะครับ ก็โดยรวมแล้วดูเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยมาก นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับ อ่ะครับมาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับ ขุมพลังตัวนี้เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นตัวท็อปนะครับ 3.0 3,000 ซีซีนะครับ 3.0 ลิตร DDI นะครับ นะฮะตัวท็อปสุดเลยนะครับ นี่เลยครับเบรก ABS นะครับนี่คือปั๊ม ABS นะครับในส่วนของระบบเบรกแล้วก็ดูในส่วนของ ความสมบูรณ์นะครับของตัวอุปกรณ์ของเครื่องต่างๆนะก็อยู่ในประมาณนี้นะครับ แห้งๆนะครับไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะฮะ ผมให้ดูเครื่องก่อนนะครับระบบหม้อน้ำนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ น้ำมัน power นะครับ แล้วก็น้ำปัดน้ำฝน นะครับ กรองโซล่า นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เพลทนะครับของ isuzu เพลทเขาอยู่ด้านหน้านะครับ ชัดๆเลยปึ๊บ มาต่อกันที่ แก้มนะครับ แก้มซ้ายนะครับดูซิหอมไหม นะฮะแล้วก็น็อตฝากระโปรงนะครับ น็อตยึดนะฮะ นะครับคันหน้า นะครับ เลย แล้วก็ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวา น็อตยึดฝากระโปรง ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของฝากระโปรงด้านบน นะครับ เป็นอาร์คนะครับรอยต่างๆนะครับที่เป็นรูกลมๆนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับก็ยังอยู่ครบนะ ฝาตรงแผ่นชนวนนะครับกันความร้อนนะฮะยังตึงๆนะไม่ตกท้องช้างนะครับก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันครับ isuzu d-max นะครับคันนี้ 3.0 Z Prestige นะครับตัวท็อป 4 ประตู hilander นะครับ นะฮะแต่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมนะฮะสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ฟิล์มติดมาประมาณสัก 60 นะฮะ นะครับคันนี้เนี่ยป้ายแดงนะขนาดนั้นนะครับน่าจะมี 800,000 900,000 เลยทีเดียวนะครับ นะฮะแต่เพชรยนต์เนี่ยเสนอขายอยู่ที่ราคา 579,000 บาทนะครับสำหรับ isuzu d-max นะครับ Z Prestige ปี 16 คันนี้ นะผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 นะครับคร่าวๆนะ 10,000 นะฮะลูกค้าเครดิตดีหรือไม่มีเครดิตก็ออกได้นะครับอย่าประวัติเสียแค่นั้นเองนะครับลูกค้าในกลุ่มรัฐวิสาหกิจข้าราชการนะครับพนักงานบริษัทรับเงินเดือนนะครับออกได้ นะครับเครดิตดีใช้เวลาไม่ถึง 2 ชั่วโมงนะครับผมจัดให้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทำแคมเปญพิเศษให้นะครับขับฟรี 90 วันให้เลยนะครับสำหรับต่างจังหวัดนะครับก็ออกได้เหมือนกันนะครับส่งรายละเอียดข้อมูลนะครับ ให้ทราบนะครับอาชีพที่เกี่ยวกับที่ผมที่แจ้งไปแล้วเมื่อกี้นะครับก็สามารถออกได้นะครับนะสำหรับต่างจังหวัดแต่ใช้เวลาในการตรวจสอบแค่นี้แค่นิดเดียวเองนะครับผมนะส่วนอาชีพอื่นๆนะครับค้าขายนะครับอาชีพอิสระ ค้าขายเกษตรกรนะครับมีเล่มเขียวนะฮะมาแสดงนะฮะมีพื้นที่ทำกินนะครับเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชพืชสวนพืชไร่ได้หมดนะครับเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูได้หมดนะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงได้หมดเลยนะครับเพียงแต่มีอาชีพชัดเจนแน่นอนให้เรา ตรวจสอบละเอียดนะครับของพื้นที่ทำกินได้แค่นั้นเองนะครับ ก็สามารถออกได้นะครับคันนี้เป็นตัวขับ2นะครับต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ เกียร์ธรรมดานะฮะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ 093-269-9898 นะครับบีมเพชรยนต์นะครับนะฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมนะฮะช่องรถบ้านนายหัวนะครับนะช่องนี้ส่วนใหญ่จะมีแต่รถกระบะนะครับเดี๋ยวผมจะเอารุ่นอื่น มาลงไว้บ้างนะครับ อย่างเช่นตัว Fortuner นะครับตัว m ิ X นะฮะ หรือว่าข้ามสายพันธุ์อย่างพวกรถเก๋งรถอะไรเงี้ยเอาเดี๋ยวเอามาลงบ้างนะครับ เข้าใจว่าแฟนคลับ ติดตามในเรื่องของรถกระบะค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งตัว isuzu d-max เองแล้วก็ตัว ทั้ง Vigo แล้วก็ Revo นะครับ อ่ะประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องไว้ด้วยนะครับผมนะครับรถดีๆครับพี่มาขับกันครับผมมาเอาไปขับกันเลยครับผม สวัสดีครับ